สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอเจอพบกับนกเปรี้ยวเสรีไทยรถสวยสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้พาทุกท่านมารับชมในส่วนของรถกระบะแคปที่ร้านเลยนะคะ บอกเลยว่าจัดกระบะแคปนะคะ ในส่วนของ โตโยต้า รีโว่ มาให้ลูกค้าถึง สอง คันเลย มีทั้งสีขาวและสีเทาเงินเลยนะคะ ใครชอบสีขาวจัดสีขาวค่ะ ใครชอบสีเทาเงินจัดสีเทาเงินได้เลยนะคะ ราคาเพียง สามแสนกว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ เป็นรถปีใหม่ไม่น้อยด้วยนะคะ คุณภาพเกรด เอ รับประกันเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะน้องเปรี้ยวมีถึง สาม สาขาเลยลูกค้า สาขากรุงเทพก็มีนะคะ จะอยู่ที่มีนบุรีหนองจอกนะคะ และก็มีโซนภาคใต้ก็จะมีสาขาในเมืองสุราษฎร์ธานี สี่แยกตาปานนะคะ ถนนเลี่ยงเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วก็จะมีสาขาทางไปสนามบินสุราษฎร์ธานีด้วย ลูกค้าใกล้ที่ไหนเข้าที่นั่นได้เลยนะคะ รถของน้องเปรี้ยวบอกเลยว่าออกง่ายมากๆนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวได้ทุกคันเลย รถสวยปีใหม่ไม่น้อยนะคะ รับประกันโครงสร้างเดิมโรงงาน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมเลยนะคะ มาดูที่คันแรกกันเลยสำหรับคันนี้จะเป็นในส่วนของ โตโยต้า รีโว่แคป นะคะ สองจุดสี่ Entry Z Edition นะคะ มาพร้อมสีขาวสวยเดิมโรงงานโฉมหน้าหมูป่าด้วยนะคะ กับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่าตัวน้อง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นไม่แพงเลยลูกค้า วิ่งใช้งานไปเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ด้วย โฉมหน้าหมูป่าหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลย สภาพสวยๆนะคะ รับประกันเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้โฉมหน้าหมูป่านะคะ กระจังด้านหน้าเป็นโครเมียมสวยๆนะคะ ช่องระบายลมด้านหน้าก็จะเป็นสีดำนะคะ เข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะ คันนี้ได้ดวงไฟไฮโดรเจนด้วยนะคะ ดวงไฟใสกริ้งไม่มีคราบเหลืองรอยแตกร้าวแตกหักไม่มีนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมคันนี้นะคะ สามารถทักไลน์หรือโทรหาน้องเปรี้ยวโดยตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด ห้า แปด หก ค่ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด ห้า แปด หก เบอร์นี้ลูกค้าสามารถ add ไลน์ได้เลยนะคะ ทักมาพูดคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ ได้ยางปีใหม่ด้วยทั้งสี่เส้นเลยเป็นยางของ Maxxis นะคะ มาพร้อมล้อแม็กเดิมๆโรงงานนะคะ เป็นตัว Z Edition แท้นะคะ สังเกตจะโปร่งด้านข้างเลยลูกค้าจะมีโปร่งนูนๆออกมาที่ซุ้มล้อนะคะ แล้วก็ได้ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ ในตัวกระจกมองข้างเป็นสีดำด้านนะคะ สวยๆแบบนี้เลย กระจกก็แท้ทุกบานเลยนะคะ ในส่วนของมือจับก็จะเป็นในส่วนของสีดำด้านภายในนะคะเราเลยว่าเราเน้นน็อตเดิมนะคะ โครงสร้างเดิมโรงงานเลยนะคะ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะคะ เน้นโครงสร้างเดิมๆโรงงานเลย ในส่วนของคันนี้นะคะ ลูกค้าได้ในส่วนของกุญแจรีโมทนะคะ ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่ให้ดูไปวิ่งใช้งานไปเพียง หนึ่งแสนสองหมื่น กว่ากิโลนะคะ โดยพวงมาลัย power คันนี้ลูกค้าได้หน้าจอสัมผัสนะคะ มาพร้อมเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ มีช่องใส่ของภายในให้นะคะ ตัวเบาะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ สภาพเบาะคือสวยเต่งตึงมากๆนะคะ ให้ดูกันแบบทุกจุดเลยนะคะ เปิดแคปได้ถึง เก้าสิบ องศากันเลยทีเดียว นั่งด้านหลังก็นั่งได้สบายเลยนะคะ ของไม่ชนไม่ชันนะ ฝ้าเพดานรอยรารอยเจิมไม่มีนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้เลย ใครอยากได้คันนี้อย่ามัวรอช้านะคะ รีบทักหาน้องเปรี้ยวโดยตรงได้เลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังคันนี้นะคะ มาพร้อมกันชนด้านหลังนะคะ มีเซ็นเซอร์หลังให้นะคะแม็กไลเนอร์สภาพคือใหม่เอี่ยมมากๆนะคะ ต่อมามาดูที่คันถัดมากันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นสีทองเงินสภาพสวยๆเช่นเดียวกันนะคะ รับประกันเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม คันนี้จะได้ในส่วนของสีทองเงินนะคะ มือจับด้านหลังก็เป็นสีดำด้านนะคะ มาในส่วนของแม็กไลเนอร์สภาพสวยๆนะคะ คันนี้ก็เป็นตัว Z Edition เช่นเดียวกันนะคะ ได้ยางปีใหม่เลยทั้งสี่เส้นเลยนะคะมาพร้อมล้อแม็กเดิมๆโรงงานนะคะ คันนี้บอกเลยว่าเปิดแคปได้ เก้าสิบ องศาเช่นเดียวกันนะคะ มือจับก็จะเป็นสีดำด้าน ภายในคันนี้นะคะ เป็นระบบไฟฟ้าได้พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันทั้งสองข้างเลยนะคะ เพิ่มเสียงหย่อนเสียงได้ รับสายโทรเข้าโทรออกได้นะคะ บอกเลยว่าแล้ววิ่งใช้ได้กุญแจรีโมทถึงสองดอกด้วยกันเลยนะคะ คันนี้เป็น โตโยต้า รีโว่ นะคะ แคป สองจุดสี่ Mid Z Edition เป็นตัว Mid เลยลูกค้า ได้ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ค่าตัวน้องอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นกับ เก้าพัน บาทนะคะ สี่แสนสองหมื่นกับ เก้าพัน บาทเท่านั้น เลขไมล์เพียงแสนต้นๆนะคะ บอกเลยว่ารถของเราทุกคันนะคะ ตรวจเช็ครถให้ลูกค้าอย่างดีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโครงสร้างเดิมโรงงานนะคะ มีช่างของเราตรวจรถให้ลูกค้ามากกว่า สามสิบ กว่าจุดนะคะ แล้วก็จะมีบริษัททิเชอร์ตรวจรถให้ลูกค้าอีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดเลย จากประเทศเยอรมนีนะคะ แล้วก็จะมีจาก Cool Inspection ตรวจรถให้ลูกค้าอีก สามร้อยสี่สิบสี่ รายการเลยจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ มีใบเซอร์รองรับทุกคันเลยว่ารถของเราเกรด A โครงสร้างเดิมโรงงานนะคะ ในส่วนของคันนี้บอกเลยว่าภายในสวยมากนะคะ มาพร้อมระบบไฟฟ้าเลย ได้ในส่วนของหน้าจอทัชสกรีน ระบบเกียร์ธรรมดานะคะ แบบ หก สปีด ปุ่ม Eco Mode Power Mode มีมาให้นะคะ ช่องใส่ของต่างๆมีมาให้ ตัวเบาะเป็นเบาะผ้าสีดำสภาพเบาะคือสวยรอย ไม่มีรอยย่นรอยยับนะคะ ตะเข็บไม่ขาดเลยฝ้าเพดานรอยรารอยเจิมไม่มีเลยนะคะ ในส่วนของคันนี้เปิดแคปได้ถึง เก้าสิบ องศาเลย ภายในนั่งได้สบายนะคะ เขาไม่ชนไม่ชันเลยลูกค้านะคะ เน้นเม็ดอาร์ตเดิมๆโรงงานนะคะซิลิโคนเดิมๆโรงงานเลย ลูกค้าอยากดูจุดไหนเป็นพิเศษลูกค้าสามารถนะคะ ทักไลน์หรือโทรหาน้องเปรี้ยวโดยตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด ห้า แปด หก นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะน้องเปรี้ยวย้ำสเปครถคันนี้ คันนี้มีกล้องหน้ารถมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้า คันนี้จะเป็นในส่วนของ โตโยต้า รีโว่แคป สองจุดสี่ Mid Z Edition นะคะ ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ค่าตัวน้อง สี่แสนสองหมื่นกับ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ มาพร้อมกระจังด้านหน้าเป็นโฉมหน้าหมูป่านะคะ สวยๆแบบนี้เลยเป็นสีดำด้านนะคะ เข้ากับตัวรถเลย ดวงไฟไฮโดรเจนอย่างดีเลยนะคะ ใครอยากได้คันนี้ก็รีบทักหาน้องเปรี้ยวได้เลยนะคะ จัดมาให้ลูกค้าถึง สอง คันเลย ใครชอบคันสีขาวนะคะ โตโยต้า รีโว่แคป สองจุดสี่ Entry Z Edition คันสีขาวจะเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ค่าตัวน้องอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นกับ เก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่เดือนละประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ ส่วนคันสีเทาเงินนะคะ เป็น โตโยต้า รีโว่แคป สองจุดสี่ Mid Z Edition ปี สองพันยี่สิบ นะคะ สี่แสนสองหมื่นกับ เก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ที่เดือนละประมาณ แปดพัน บาท ตลอดสัญญานะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ขอเป็นอาชีพที่ไม่เป็นธุรกิจสีเทานะคะ อันนี้ออกได้ทุกอาชีพเลย สามารถทักมาปรึกษารายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่น้องเปรี้ยวแปะไว้ให้ น้องเปรี้ยวส่งรถให้ทั่วไทยเลยนะคะ แล้วก็จัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านลูกค้าเลย ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ภาคไหนของประเทศไทยนะคะบรส่งรถให้ถึงที่จัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่กันเลยทีเดียวนะคะ สามารถทักมาปรึกษาเอกสารเบื้องต้นก่อนได้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถทักมาได้เลยนะคะ หรือว่าลูกค้าภาคกลางจะเข้าไปดูรถก็เข้าไปได้เลยนะคะ มีนบุรีหนองจอกนะคะ กรุงเทพมหานครนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของภาคใต้สุราษฎร์ธานีถึงสองสาขาเลยนะคะ ลูกค้าใกล้ที่ไหนเข้าที่นั่นได้เลยนะคะ เรามีไฟแนนซ์รองรับทุกกลุ่มอาชีพให้กับคุณลูกค้าเลย ไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพอะไรนะคะ เรามี ไฟแนนซ์มีแบงค์ธนาคารเป็น สิบ แบงค์เลยนะคะ ไว้รองรับกลุ่มอาชีพลูกค้า และก็มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษมากมายเดือนนี้นะคะ ที่รอคอยคุณลูกค้าอยู่ ไม่ว่าจะจองแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ มีโปรขับฟรีด้วยสำหรับลูกค้าเครดิตดีขับฟรี เก้าสิบ วัน ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี สอง ครั้ง หรือ สองหมื่น กิโลด้วยนะคะ แล้วก็มีบัตร เอส อาร์ ที จากเสรีไทยรถสวยให้ด้วยฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานนะคะ แล้วก็มีศูนย์บริการเป็นของตัวเองไว้รองรับคุณลูกค้าด้วย ว่ารถของเราเกรด เอ จริงนะคะ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมจริงนะคะ ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงนะคะ มีศูนย์บริการเป็นของตัวเองด้วย แล้วก็มีโปรโมชั่นอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ที่รอคอยคุณลูกค้าอยู่นะคะ อยากได้รถรุ่นไหนแบบไหนนะคะ ก็สามารถทักหาน้องเปรี้ยวโดยตรงได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระบะแคปนะคะ กระบะแคปยกสูงสี่ตู้นะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของรถเก๋งนะ ที่ร้านน้องเปรี้ยวก็มีนะพี่นะ ตั้งแต่เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง จนถึงเครื่องยนต์ สองจุดห้า เลยนะคะ รถเก๋งรถครอบครัว รถตู้ รถครอบครัวลอย รถตู้ห้องเย็นมีหมดนะคะ สนใจก็ทักหาน้องเปรี้ยวมันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้น้องเปรี้ยวต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ พาดูรถรุ่นไหนรอติดตามรับชมได้เลยค่ะ